หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจอีกขั้นด้วยโปรไบโอติก
안녕하세요 Food Diary by CP 에서 온แพ입니다 สวัสดีค่ะ แน่นอนว่าแพททักทายเป็นภาษาเกาหลีแบบนี้ ร้านแรกเนี่ยแพรต้องพามากินไก่ทอดเกาหลีแท้ๆอย่างแน่นอน กันที่ร้านนี้เลยค่ะ Choongman Chicken สาขา The Glass House รัชดาค่ะ 안녕하세 요
안녕하 세요. 저희 충만은 방문해 주셔서 정말 감사합니다.
아니요. 너무 오고 싶어서요. 우와, 치킨 델리. 너무 맛있겠어요.
네, 보기도 좋고 맛도 충만해요. 우리가 편하게 태국말 할까요?
네, 좋아 요.
네, 네.
เอาละค่ะเรากลับมาพูดไทยกันดีกว่า โอ้โห พูดภาษาเกาหลีคล่องมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือคนไทยจริง ๆ เลยเหรอคะ
คนไทยค่ะ
ร้านของเรานี่คือเป็นคอนเซปต์อะไรยังไงบ้างคะ
จริงร้านเราจะเป็นคอนเซปต์แนวครอบครัวเป็นคาเฟ่นะคะ จะเน้นไปที่วัฒนธรรมเกาหลี การทานไก่ที่เกาหลีแท้ๆ แล้วก็ร้านของชุงมันจริงๆ นอกจากที่เกาหลีแล้วเราก็จะมีอยู่ที่อเมริกาด้วย
อืม
นะคะ อเมริกาจะใช้ชื่อว่า ซี เอ็ม Chicken
ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นแนวฟาสต์ฟู้ด
อือหือ
แต่พอมาในไทยเนี่ยเราจะเน้นไปที่เชิงคาเฟ่
ค่ะ
นะคะ สบายๆ เพลงก็จะเป็นเพลงเกาหลี
สูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเอามาจากเกาหลีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ซอสเอามาจากเกาหลีทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรต่างๆจะเหมือนชุงมันที่เกาหลีเลย อันนี้จะเป็นเมนู Snow Onion ค่ะ Snow Onion ก็คือจะเป็นไก่นะคะ แล้วเป็นไก่สูตรพิเศษของเรานะคะ ทอดนะคะ แล้วก็จะ on top ด้วยหอมหัวใหญ่ แล้วก็ซอสพิเศษของเรา คิดว่าเมนูนี้จะช่วยเพิ่มทำให้คนไทยเนี่ยสามารถทานหอมใหญ่ได้ง่ายขึ้น ทานจนบางคนแปลกใจเลยว่า เอ๊ะ เราทานหอมใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะมันจะไม่มีรสขมของหอมใหญ่เลย
เอ๊แล้วถัดมาล่ะคะนี่เป็นเมนูอะไรดูน่าจะแบบมีความเผ็ด
อันนี้จะเป็นโกชูจังทิคุดักนะคะ เมนูทิคุดักเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือว่าเราจะนำไก่ไปทอดก่อน แล้วหลังจากชุบซอสแล้วเราจะเอาไปอบไปย่างต่อนะคะ เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดน้ำมัน
ค่ะ
ทำให้น้ำมันมันน้อยที่สุด และทำให้ซอสเนี่ยเข้าเนื้อไก่มากที่สุด ซอสนี่คือจะมาจากเกาหลีทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นชาย
import มาเลย
import นำเข้าเกาหลีใช้แบบไหนเราก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ
แล้วคือนอกจากซอสที่พิเศษที่ import มาจากเกาหลีแล้วนะคะ ตัวไก่เองเนี่ยก็คือทางร้านได้เลือกใช้ไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี คุณภาพเนี่ยเต็มคำเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีความสดมีความสะอาดเนาะ และมากไปกว่านั้นค่ะ คือไก่ของทาง ซี พี เนี่ยเขาเลี้ยงด้วยอาหารที่เสริมโปรไบโอติกค่ะนี่ทำให้ไก่เนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์ soy sauce อันนี้จะเป็นเมนูใหม่ของเราเลยนะคะ
เหรอ
อยากให้ลองชิมมากเลย เป็นชุงมันเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นใช้ไก่เป็นทิคุดักเหมือนกันนะคะเป็นไก่ที่เอาอบถ่านเหมือนกัน
อ๋อ อบถ่าน
ใช่ค่ะย่างแล้วก็อบถ่านเหมือนกันนะก็คือใช้ซอสสูตรพิเศษของเราเหมือนกัน
ค่ะ ถัดมาค่ะ
อันนี้จะเป็นต็อกโบกีค่ะ
ต๊อกบกกี
ใช่ น่าจะรู้จักใครที่เคยไปเกาหลีก็จะต้องรู้จักต็อกโบกีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเทคนิคดีๆในการทานที่อันนี้ก็คือคุณเกาหลีได้แจ้งแบบเอามาแชร์กัน ก็คือการทานกับไก่
อืม
original อร่อยมากนะคะ
เดี๋ยวต้องลองชิมว่าจะอร่อยขนาดไหน
ใช่ค่ะ
ถัดมาค่ะนี่เป็นสาย healthy บ้าง <laughs> เป็นแบบว่าสลัด
อันนี้จะเป็นสลัดเป็นเมนูใหม่ที่มาพร้อมๆกับเบอร์เกอร์เลย
ค่ะ
ค่ะก็แต่อันนี้จะมีเอ่อมีสำหรับคนที่ทานงาได้แล้วก็คนที่ไม่ทานงานะคะ จะมีสองแบบ
ค่ะ
แต่อันนี้จะเป็นแบบมีงา ถ้าดมกลิ่นจะรู้ว่าหอมมาก
วิน่าทานมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเมนูเก่าแก่ของเราเลย มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเมนูซุปกิมจิ
อืมซุปกิมจิ
นะคะ เป็นซุปเดียวที่มีอยู่ในชุงมันตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามาทานไก่แล้วอยากจะหาน้ำซุปทานแกล้มไปด้วยก็สวยก็จะไปสั่งเป็นซุปกิมจิ
อืม
ซึ่งในเซ็ตก็จะมีข้าวด้วย
แต่พิเศษมากๆเลยสำหรับสาขานี้รัชดาเนี่ยมีสองชั้นเลยนะจ๊ะคือร้านเนี่ยใหญ่มากๆและที่สำคัญเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ใช่ค่ะ สามารถนั่งรถเอ่อ เอ็ม อาร์ ที นะคะ
ค่ะ
ลงสถานีสุทธิสารได้เลย ทางออกสองนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลยเหมือนกันค่ะ
แล้วสำหรับบริการ Delivery ล่ะคะ
ตอนนี้แอป Delivery ของเรานะคะ สามารถสั่งผ่านได้ทั้งทาง Grab นะคะ แล้วก็ ไลน์ แมน Food Panda True Food Shopee Food แทบทุกแอปที่มี Robinhood ก็ได้
เอาล่ะได้เวลาที่แพรจะต้องไปชิมไก่ทอดเกาหลีแบบแท้ๆแล้วสำหรับวันนี้คัมซามิดา
감 사합니다.
ก่อนจะกินแพรขอพูดเป็นภาษาเกาหลีนะคะ 잘 먹겠습니다 คือว่าแพรจะกินแล้วนะคะ มาขอเริ่มที่เมนูนี้เลยดีกว่า Snow Onion ค่ะ เป็นเมนู signature ปกตินะคะที่เกาหลีเนี่ยเขาจะใช้ที่คีบเนี่ย คีบไก่ขึ้นมาแล้วก็กินเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับแพรเนี่ยอาจจะสะดวกกว่าในการใช้ช้อนนะคะ นี่วิธีการกินเนี่ยก็คือต้องกินไก่นะคะ แล้วก็มีซอสแล้วก็หอมหัวใหญ่กินพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไก่กรอบมากๆค่ะ พอทานคู่กับซอสที่เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านเขาเนี่ยเข้ากันมากๆ มีความหอม มีความมันๆเล็กๆค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าหอมหัวใหญ่เนี่ยกินไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ มาถึงเมนูนี้ค่ะ โคชูจังทิกุดะค่ะ ให้บีบมะนาวลงไปก่อน โอ้ยน่ากินมาก เดี๋ยวจะลองกินแบบเกาหลีดูบ้างค่ะ ใช้ที่คีบเลย สำหรับไก่ชิ้นนี้ค่ะจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเผ็ดขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่เผ็ดมากจนเกินไปนะ เนื้อข้างในเนี่ยยังนุ่มเหมือนเดิมค่ะ ส่วนข้างนอกเนี่ยเขาจะมีทั้งความกรอบและความนุ่มอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วก็จะมีความหอมของซอสโคจูจังด้วยค่ะ เอาละค่ะ ใส่ถุงมือเพื่อที่จะกินแฮมเบอร์เกอร์เขาแนะนำให้ใช้มือกินค่ะคุณผู้ชม แล้วสำหรับเบอร์เกอร์ชิ้นนี้นะคะ เป็นไก่ soy sauce ค่ะ ซึ่งก็จะให้รสชาติหวานๆนิดนึงค่ะ แล้วเขาก็จะใส่เป็นซอสเหมือนซอสใน Snow Onion มาด้วยค่ะคุณผู้ชม อร่อยแล้วนึกถึงคนที่บ้านนะคะ แพรแนะนำเป็นเมนูนี้เลยค่ะ Yumi Box ค่ะนี่ เป็นไก่ทอดทั้งหมด หก รสชาตินะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ ลดจาก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะ นี่เลย
ChoongmanChicken ยี่สิบเอ็ด สาขาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ได้จาก Facebook ชุงมันไทยแลนด์ค่ะ 모든 충만 매장은 여러분을 환영합니다.
กุ้ง ซี พี Pacific หวานเนื้อแน่น แค่ลวกก็อร่อย ลองเลย
大家好，现在我们在徐溪口 C Q K หม่าล่าฮอตพอตเป็นไงคะภาษาจีนมาเต็มขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่าแพรอยู่ที่ร้านชาบูหม่าล่า ขนาดแท้ส่งตรงมาจากเมืองฉงชิ่งประเทศจีนค่ะ พอเดินเข้ามาในร้านนะคะคุณผู้ชมก็จะมีห้องโซนต่างๆค่ะซึ่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะตกแต่งต่างกันไปค่ะแต่ว่าที่พิเศษมากๆเลยคือมีห้อง วี ไอ พี ค่ะแล้วที่ห้อง วี ไอ พี เนี่ยชื่อแต่ละห้องเขาตั้งตามจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวยอดนิยมที่ชาวจีนเนี่ยชอบมาเที่ยวของประเทศไทยด้วยค่ะและอย่างห้องที่แพรนั่งอยู่นี้ค่ะก็คือห้องแพนด้าก็จะมีการตกแต่งเป็นรถไฟแพนด้าค่ะน่ารักมากๆเลยพอเรามานั่งที่โต๊ะนะคะเขาก็จะมีแท็บเล็ตให้ค่ะซึ่งเราเนี่ยจะต้องสั่งอาหารผ่านแท็บเล็ตนี้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีให้เลือกถึงเก้าน้ำซุปเลยนะคะแล้วก็มีช่องแบ่งน้ำซุปเนี่ยตั้งแต่หนึ่งช่องจนไปถึงเก้าช่องเลยค่ะ เดี๋ยวนี้แพรขอเลือกเป็นสามน้ำซุปละกันนี่น้ำซุปยอดฮิตเลยก็คือเป็นซุปเนื้อหม่าล่านะคะซุปกระดูกหมูแล้วก็ซุปมะเขือเทศค่ะ แล้วตอนนี้แพรก็อยู่ที่โซนน้ำจิ้มค่ะ คือบอกเลยว่ามีซอสเยอะมากคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จะผสมยังไงเนี่ย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขามีบอกวิธีการปรุงรสสำหรับน้ำซุปแต่ละแบบด้วยค่ะ เดี๋ยวแพรจะลองปรุงรสแบบน้ำซุปเผ็ดชาหรือว่าน้ำซุปหม่าล่านั่นเองค่ะ น้ำมันงา ต้นหอมค่ะ ผักชี น้ำมันหอย แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มคู่กับน้ำซุปหม่าล่าแล้วค่ะ ว้าว ก่อนอื่นเลยหวอไพเจ้าอิเซียขอถ่ายรูปก่อนนะคะ แพรสั่งมาเป็นสามน้ำซุปค่ะ มีน้ำซุปหม่าล่านะคะ มีน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ แล้วก็มีน้ำซุปมะเขือเทศค่ะ แล้วความพิเศษมากๆเลยนะคะ ของซุปหม่าล่าที่นี่นะคุณผู้ชม คือเขาใช้สมุนไพรค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องเทศนะ จากประเทศจีนเนี่ยสิบกว่าชนิดเลยนะคะ เลยได้มาเป็นน้ำนี้ค่ะ ก็จะมีความหอมความเข้มข้น และสำหรับน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ที่ร้านเนี่ยเขามีให้เลือกสองแบบเลย ทั้งกระดูกหมูแล้วก็กระดูกวัวค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ขอเริ่มที่เมนูนู้นก่อนเลยนะคะ เนื้อห่มหม่าล่าคุณผู้ชมนี่เป็นสายหม่าล่า lover เนี่ยพลาดไม่ได้เลย คนที่ชอบทานทั้งเนื้อวัวนะคะ แล้วก็ชอบทานแบบความเผ็ดความจัดจ้านเนี่ยแพรแนะนำเป็นตัวนั้นเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะจานนี้ก็คือเนื้อติดมันนั่นเอง ชามนี้ค่ะ โอ้โหไส้เป็ดผ่าขูดมันอนามัยจากทาง ซี พี ค่ะ มาถึงเมนูหมูบ้างค่ะ ซึ่งเป็นสองเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมก็คือสันคอหมูสไลด์นะคะ แล้วก็เป็นสามชั้นสไลด์ค่ะ แล้วก็สีสวยค่ะ มีความสดแน่นอนว่าคุณภาพเต็มๆค่ะ ที่นี่ก็ยังมีนี่มันฝรั่งค่ะ มีเห็ดเข็มทอง มีเกี๊ยวกุ้งค่ะ แล้วก็มีเส้นต่างๆ แต่ว่าที่แพรอยากนำเสนอเลยเนี่ยก็คือเส้นมันเทศค่ะ เขาบอกว่านิยมกินเส้นมันเทศคู่กับซุปหม่าล่าค่ะ เวลาเรา เอ่อเอาเส้นมันเทศเนี่ยลงไปในน้ำซุปใช่ไหมคะเขาก็จะดูดซับน้ำซุปทำให้เส้นเนี่ยมีรสชาติของน้ำซุปนั้นๆด้วยค่ะ และสำหรับอาหารทานเล่นนะคะ ก็จะมีเป็นเมนูนี้เลย เป็นแผ่นเต้าหู้ค่ะห่อกับแตงกวาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ แล้วก็ยังมีมันโถทอดค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับนมข้นหวานค่ะ เอาไว้แบบว่ากินแก้เผ็ดค่ะคุณผู้ชม และที่นี่นะคะก็จะมีเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชม แต่ว่าที่แพรชอบมากๆเลยเนี่ยจะเป็นเครื่องดื่มค่ะที่นิยมกินคู่กับอาหารจีนค่ะ โดยเฉพาะนี่น้ำฟักค่ะก็จะกินคู่กับหม่าล่า เพราะว่าความหวานจากตัวเครื่องดื่มเนี่ยค่ะช่วยดับความเผ็ดของหม่าล่าด้วยค่ะ ในส่วนของสันคอนะคะ คือนุ่มมากคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะมีมันแทรกเล็กน้อยอะ่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยลองชิมเป็นน้ำซุปหม่าล่าไปค่ะ จะมีความหอมของสมุนไพรนะ แล้วก็มีความซ่าๆขึ้นมาค่ะ คือหอมหอมมากๆเลย พอกินไปเรื่อยๆ พอความเผ็ดจางลงไปเนี่ยจะเป็นความชาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลองน้ำซุปมะเขือเทศกันบ้างค่ะ นุ่มค่ะ แล้วก็หอมมะเขือเทศ เป็นกลิ่นมะเขือเทศลูกใหญ่ๆคุณผู้ชม แล้วเหมือนเป็นแบบว่าน้ำมะเขือเทศที่อยู่ด้านในอะค่ะ คือหอมมากๆเลย แล้วก็รสชาติไม่เผ็ดค่ะ เรามาลองชิมไส้เป็ดกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าไส้เป็ดเนี่ยต้องจิ้มกับพริกป่นค่ะ สำหรับใครที่ชอบกินไส้เป็ดนะคะ ก็จะรู้ว่า texture ของไส้เป็ดเนี่ยเวลาแบบสุกแล้วเขาจะมีความกรึบๆคุณผู้ชม ก็จะแบบเคี้ยวมันๆค่ะ อร่อยมากๆเลย ที่นี่เขามีกิมมิคด้วยนะคะคุณผู้ชม คือเขาจะแจกผ้ากันเปื้อนค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นผ้ากันเปื้อนเสี่ยงทายนะจ๊ะ เพราะว่าจะมีทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยค่ะ เขาเขียนว่าอะไรจะล็อกก็ล็อกเถอะ แต่ใจไม่ล็อกสำหรับคุณ ที่เราเรียกกันว่าหมาล่าหมาล่าเนี่ยคืออะไร ความจริงแล้วเนี่ยหมาล่าก็คือเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะคะของประเทศจีน จะมีลักษณะเป็นเมล็ดกลมๆแบบนี้ค่ะ เป็นเครื่องเทศ ซึ่งจะให้รสชาตินะคะเผ็ดชาค่ะ เผ็ดจนลิ้นชาไปเลย ต้นกำเนิดนะคะมาจากมณฑลเสฉวนประเทศจีนค่ะ สำหรับใครที่เป็นหมาล่า lover นะคะ ก็สามารถตามแพรมากินชาบูอร่อยอร่อยนะคะ ได้ที่ชือชี่โคค่ะ หรือว่า ซี คิว เค หมาล่าฮอตพอตค่ะ ที่นี่นะคะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงตีสามเลยค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นได้ใน Facebook Fanpage ของทางร้านเลยค่ะ และพิเศษมาก ๆ เลยคุณผู้ชม นี่เลย บัตรสมาชิกหรือว่า วี ไอ พี Card ที่แพทถืออยู่นี่นะคะ สมัครเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ก็จะมีสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรสมาชิกค่ะ ได้รับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนี่ แล้วก็ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะ
ไส้กรอก ซี พี ไม่ผสมแป้ง อร่อยไม่ต้องยั้ง
こんばんは今 Kenzo Suisan にいます แล้วตอนนี้แพรก็อยู่ในร้าน Kenzo Suisan ค่ะ อย่างที่แพรได้พูดภาษาญี่ปุ่นไปเมื่อสักครู่นี้เลย ซึ่งร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านอิซากายะสไตล์ฮามายากิค่ะสำหรับร้านอิซากายะนะคะ ก็จะเป็นร้านที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมากๆเลยที่จะมาหลังเลิกงานค่ะ เพื่อที่จะมา hang out นะ มานั่งชิลมาสังสรรค์กับเพื่อนๆค่ะ สไตล์ฮามายากิเนี่ยคืออะไร ความจริงแล้วเนี่ยสไตล์ฮามายากินะคะ ก็คืออาหารทะเลที่นำมาปิ้งย่างค่ะ ซึ่งเขาเนี่ย original มาจากเมืองชิบะค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่เขาเด่นเรื่องการประมงค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยมีซีฟู้ดอย่างเยอะแยะเลย ร้านนี้เนี่ยมีทั้งหมด สอง ชั้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยแพรอยู่ในบริเวณชั้น สอง ค่ะ ซึ่งชั้นแรกเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าแน่นมากโหแล้วก็มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นเลยค่ะ มาถึงเมนูอาหารกันบ้างค่ะ ที่ร้านนี้นะคะเขามีเมนูมากกว่า สามร้อย เมนูเลยนะคุณผู้ชมคือเยอะมากๆค่ะ ก่อนอื่นเลยขอมาที่เมนูฮามายากิกันก่อนค่ะ ซึ่งก็คือเป็นเซตนี้เลยนี่ ก็จะมีมันปูมีหอยนางรมนะคะ มีข้าวโพดมีกุ้งค่ะ แล้วก็มีเป็นหนวดปลาหมึกเสียบไม้แบบนี้เลย แล้วเขาก็จะนำมาย่างบนเตานี้ค่ะ แล้วนอกจากเซตนี้นะคะ ก็จะมีเป็นทั้งหอยนางรมหอยเชลล์นะคะ แล้วก็มีคานิมิโซะค่ะ เดี๋ยวแพรจะมาลองย่างเซตฮามายากิให้ดูค่ะ นี่แล้วนอกจากนั้นนะที่นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้องมีนี่เลย ปลาดิบค่ะ ซึ่งหลากหลายเลยแล้วก็เราสามารถเลือกได้หลายเมนูเลยนะ ถ้าสมมติใครที่ชอบแซลมอนอย่างเดียวก็สั่งแซลมอนอย่างเดียวก็ได้ค่ะ มีข้าวด้งค่ะ ให้มาเยอะมากๆค่ะ คือเป็นข้าวด้งหน้าปลาแซลมอนนะ เขา top มาด้วยไข่ดิบเคชฟรีค่ะ นี่ของ ซี พี นั่นเอง แล้วถัดมาค่ะก็จะเป็นกุ้งเทมปุระ <laughs> ใครๆก็ชอบเมนูนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย แน่นอนว่าต้องเป็นกุ้ง ซี พี Pacific ค่ะ มาถึงเมนูนี้ค่ะ ภูมิใจเสนอมากๆเลย ก็คือข้าวหน้าหมูย่างฮอกไกโดโทคาจิค่ะ นี่งงใช่ไหมว่าทำไมต้องเป็นโทคาจิ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยเขาเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อมากๆของเมืองโทคาจิค่ะ ซึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งในเกาะฮอกไกโดนั่นเองค่ะ ความฉ่ำขนาดนี้แน่นอนว่าเป็นหมูดำ ซี พี คุโรบุตะค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะค่อนข้างคำนึงถึงวัตถุดิบที่ใช้ในร้านมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางร้านเนี่ยเขาก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง ซี พี นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ กุ้ง ซี พี Pacific หมูดำ ซี พี คุโรบุตะค่ะ ไก่สดอนามัยแล้วก็ไข่ไก่เคสฟรีค่ะ เมื่อสักครู่เนี่ยแพรได้คุยกับพี่เจ้าของร้านนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมั่นใจในเรื่องของคุณภาพค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าทุกๆจานทุกๆเมนูที่เขาทำออกมาเสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ยจะได้คุณภาพที่ดีสม่ำเสมอเท่ากันหมดเลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยเขาชอบในเรื่องของการบริการค่ะ เพราะว่าเขามีบริการจัดส่งวัตถุดิบตรงถึงร้านเลยค่ะ นี่เห็นไหมสะดวกสบายมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยวัตถุดิบของทาง ซี พี ไม่ว่าจะเอาไปทำเมนูไหนเนี่ยก็อร่อยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยสดมากๆเลย โอ้โหคุณผู้ชมคะดูสิคะนี่เป็นหอยเชลล์ขนาดไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ คือใหญ่สะใจมากๆเลย แล้วเขาบอกว่ามีวิธีการกินสำหรับสไตล์ฮามายากิด้วยนะคะ คือพอตัวหอยเชลล์เนี่ยเริ่มเดือดค่ะ ใกล้จะสุกแล้วเนี่ยเขาให้หยอดโชยุลงไปค่ะ กลิ่นหอมมาก อิทาดาคิมัสนี่คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมชาวญี่ปุ่นเนี่ยถึงจะต้องพูดประโยคนี้ก่อนที่จะลงมือรับประทานอาหาร เพราะว่ามันเป็นการขอบคุณค่ะทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในมื้อนี้ หรือว่าแปลเป็นไทยว่าจะกินแล้วนะคะ นี่อิทาดาคิมัส หอยเชลล์ของเราค่ะที่เพิ่งย่างเสร็จเลย รสชาติรู้เลยว่าหอยเชลล์เนี่ยสดมากๆค่ะ แล้วก็ด้วยความว่าตัวหอยเชลล์เนี่ยพอสดแล้วก็จะมีความหวานอยู่แล้วใช่ไหมคะ พอใส่ซอสมิโซะลงไปเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกแบบหวานๆเค็มๆค่ะ เราลองหอยเชลล์กันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลองหอยนางรมบ้าง นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมคานิมิโซะกันบ้างค่ะ พอเข้าปากไปอะค่ะ กลิ่นหอมของมันปูคือฟุ้งไปทั้งปากเลยคุณผู้ชม นี่ค่ะมาถึงเมนูซึคุเนะค่ะ เขาก็จะใช้เป็นไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี นะคะ เป็นเนื้อไก่บดค่ะ แล้วเขาก็จะมานำผสมกับเครื่องเทศค่ะ ราดด้วยซอสค่ะ แล้วก็นำไปย่าง แล้ววิธีการกินเนี่ยพิเศษมากๆเลย คือเขาจะจิ้มกับไข่สดค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะว่าทางร้านก็คือใช้ไข่ ซี พี Cage Free ค่ะ ตัวเนื้อไก่เองอะค่ะมีกลิ่นหอมมากๆเลย เพราะอย่างที่บอกว่าเขานำไปหมักก่อน แล้วเขาราดมาด้วยซอสที่มีความหวานๆนะคุณผู้ชม พอนำไปจิ้มกับไข่ที่เป็นไข่สดอะค่ะ ก็จะมีความหอมของไข่แล้วก็ความมันของไข่ค่ะ นี่มาถึงเมนูข้าวหมูย่างฮอกไกโดค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะเขาใช้ในส่วนของหน้าท้องค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยเนื้อจะนุ่มค่ะ แล้วก็จะติดมันหน่อยๆ เวลากินเข้าไปก็จะฟินมากๆเลย ตัวหมูเนี่ยเขานำไปหมักมาก่อนค่ะ ยิ่งทำให้ตัวหมูดำซีพีคุโรบุตะเนี่ยมีความนุ่มเข้าไปอีกค่ะ คือกินเข้าไปแล้วจุยซี่มีความชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ นี่แล้วก็อีกหนึ่งเมนูอาหารทานเล่นนะคะ ที่บอกเลยว่าทีเด็ดมากๆ ก็คือเมนูนี้ค่ะ เป็นกระดูกอ่อนไก่ค่ะ ซึ่งนำไปคั่วกับเกลือแล้วก็กระเทียมค่ะ ซึ่งสำหรับเมนูนี้นะคะ คือสามารถกินได้ทั้งชิ้นเลย คือมีรสชาติเค็มๆ หวานๆ ค่ะ เป็นอาหารทานเล่นที่แบบสุดยอดอะอร่อย อร่อย เมื่อสักครู่เรากินแบบเทมปุระไปแล้วค่ะ เรามาลองกินแบบกุ้งย่างกันบ้างดีกว่า อันนี้จะรู้สึกได้เลยว่ากุ้งสดมากๆค่ะ แล้วก็จะได้รับความหวานจากตัวเนื้อกุ้งมากกว่าที่เป็นแบบเทมปุระค่ะ สำหรับร้าน Kenzo Suisan นะคะ ตั้งอยู่หัวมุมซอยสุขุมวิท สามสิบสาม เลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึงเที่ยงคืน ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ บอกเลยว่าใครที่อยากจะมาลองชิม อาหารอิซากายะสไตล์ฮามายากิเนี่ยต้องมาที่นี่เลยค่ะ เพราะว่านอกจากร้านเขาจะตกแต่งเหมือนประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ย อาหารยังอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญได้รูปสวยกลับไปอวดเพื่อนๆด้วยนะสำหรับวันนี้เวลาของแพรก็หมดลงแล้วค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไซโยนาระ สวัสดีค่ะ